มาสอนอ้ายขับรถ มาสอนพี่ชายครับขับรถถ้าแม่นเอาแบบพื้นฐานพื้นฐาน เอาพื้นฐานใกล้ๆเด้อ ก่อนสิก่อนสิเลี้ยว จัก ห้าสิบเมตรเฮาก็ ตีไฟเลี้ยว เออ แม่น
ตีไฟเลี้ยวบ่ ตีทางไหนล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ยากแท้ตีไฟเลี้ยวอะไร เออ
กูบ่
คุณครูสอนแม่นๆเด้อตีไฟเลี้ยวอะไร
อิหยังล่ะ แม่นหยังน้อบัดนี้ หึ หยังล่ะ
ฮะ
อิหยังล่ะนั่นน่ะ
ตีไฟเลี้ยวเด้
เอ้า
ซ้ายหรือขวา
บอกอ้าวบ่ให้ตีแบบนั้น
บ่
หมายถึง หมายถึง
โอ้ยตีไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาดิ
โอ้ย ตีใส่มันก็แตกกันตัวเนาะโอ้ตายแล้วโอ้ เอาคักเลยเนาะโอ้ยมาสร้างว่าสารบาที่นี่
แม่นแม่เอาเท่านี้บ่เท่านี้บ่
พูดอะไรสักพูดอีกโอ้